ค่ะพี่น้องวันนี้แม่น้อยจะกินข้าวกับปีกไก่ทอด ซอส สมุนไพรนะคะกับบ่มีอะไรมากมายปีกไก่ทอดซอสสมุนไพรก็พร้อมแล้วข้าวเหนียวก็พร้อมแล้วพร้อมแล้วที่สิจกนะคะเฮาโฟกัสกันที่อาหารเลยนะคะเนาะมาตาน่ากินบ่คะ สูตรนี้ก็ง่ายๆ แบบบ่ต้องหาแจ่วบ่ต้องหาอหย่างมากมายบ่ต้องหาน้ำพริกนะคะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วแม่น้อยก็จะไปธุระแล้วนะคะอ่ะโฟกัสกันที่อาหารแล้วก็กินกันได้เลยนะคะ กินข้าวกันแล้วบาดนี้มาเด้อบาดนี้ เตรียมกระดาษใส่ขยะ ใส่ไก่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยวันนี้ ลงมือลงไม้นี่ค่ะ กรอบมากหอมมาก ไก่ ปีกไก่ทอด แซ่บมากค่ะ รสชาติลงตัวพอดีเลย กับแกล้มก็ได้กินข้าวก็ได้เนาะ ใบมะกรูดทอด กรอบ ไม่ต้องหาแจ่วหาหยังเลยค่ะ น้ำจงน้ำจิ้มไม่ต้อง ประกาศถึง คนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงแม่ไหย่น้อยนะคะ ท่านใด ที่มีความสามารถ นวดแผนไทยได้นะคะ อยากมีร้านเป็นของตัวเอง กำลังจับจองมองหาอยู่นะคะว่าจะเอาที่ไหนถ้าหาสถานที่ยังไม่ได้สนใจก็ติดต่อได้นะคะ แม่น้อยว่าได้มีส่วนใดส่วนเสียได้จับไปตกลงราคากันเอาเอง เมื่อเช้านี่ ตื่นมา น้องคนไทยอยู่หลังบ้านแม่ไหย่น้อยนะคะ ส่งข้อความมาหา ว่า พี่น้อยหนูจะย้ายไปอยู่ไปทำงานต่างประเทศ รบกวนช่วยขายร้าน นวดให้แน่ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่จะวางไว้ที่เฟซให้นะ มากินข้าวก็เลยนึกได้ก็เลยบอกให้ฟังนะคะ ห่านอยู่ที่ซ่านวิเกนนะจ๊ะเด้อ อยู่ติดกับร้านอาหาร นะคะติดกันเลยกับร้านอาหารที่น้อยเฮ็ดงาน งานจากบ้านแม่น้อยไปประมาณ 2-3 นาที อพาร์ตเมนต์แม่น้อยแล้วก็เป็นร้านอาหารเลยนะคะ ราคาติดต่อเอาเองนะคะ เขาเฮ็ดห้องเฮ็ดหยังไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาเปิดทำการอยู่แต่ว่าเขาสิย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะจ๊ะ เขาก็เลยจะขาย แม่น้อยลงไว้ที่ Facebook ด้วยจ้ะเด้อ โพสเป็นโพสสาธารณะ ถ้าผู้ใดใกล้เคียงที่บ่แม่นเพื่อนแม่ไหย่น้อยแต่ว่าได้เบิ่งตรงนี้นะคะ ไปดูได้ พิมพ์ว่าแม่ไหย่น้อยพากินพาทำพาเที่ยวก็จะเจอนะคะ ลองเข้าไปเบิ่งนะคะ ถ้าสนใจอยากจะมีอาชีพเป็นของตัวเอง มีร้านเป็นของตัวเองนะจ๊ะเนาะ ตรงเมืองนี้จะเป็น เขาเอิ้นโทรเยตนะคะเป็นตลาดน้อยนะคะ ก็บ่เชิงว่าตลาดนะคะมันก็เป็น หน้าบ้านก็เป็นโรงเรียน ติดกันก็เป็นสนามกีฬา ที่ว่ามีแข่งแมตช์นั้นแมตช์นี้คนก็มานี่นะคะ เป็นร้านอาหาร เป็นร้านตัดผม ติดกันนะ จะเป็นร้านพิซซ่าแล้วก็เป็นร้านนวดที่จะขาย ร้านตัดผม แล้วก็ ร้านอบ เขาเรียกหยังล่ะอบแสงไฟอบไอเสียแสงอุ่นตาอย่างนั้นนะ แล้วก็ถ้าตรงกันข้ามไปก็จะเป็นร้านกาแฟ เป็นร้านเสริมสวย สนใจก็เข้าไปดูนะคะแล้วก็โทรเขาให้เบอร์โทรไว้แล้วนะคะ โทรติดต่อรายละเอียดกันได้ แม่น้อยเฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะ แต่ย่างซื่อๆกระดูกก็จะหลุดอยู่ ว่าไปนวดให้เพิ่นกว่าสิครบชั่วโมงบ่ดี ตายก่อนนะคะ ข่าวประชาสัมพันธ์อีกอันนึงนะคะ ก็คือ ธันวานี่นะคะแม่น้อยจะมอบถวายจะมอบบริจาค โลงศพ ให้แก่มูลนิธินะคะ เนื่องในวันเกิดของแม่ไหย่น้อยเดือนธันวาคมนี้นะคะ พี่น้องที่อยู่ทางด้านเฟซบุ๊ก ถ้าสนใจ เชิญนะคะ แม่น้อยจะปิดการ ร่วมทำบุญวันที่5นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะส่งเงินเลยนะคะ ส่งเงินไปให้เพื่อนที่ทำงานที่มูลนิธิ สมาคมคนจีนนะจ๊ะแม่น้อยจำชื่อมูลนิธิบ่ได้นะคะ เขาจะมีเก็บศพมีซอยเหลืออุบัติเหตุอุทกภัยทุกอย่างแหละค่ะ อยู่บ้านแม่ไหย่น้อยนะคะ จะเป็นโครงการ สำนึกรักวันเกิดนะจ๊ะเนาะ แม่น้อยได้ถามเพิ่นไปว่า โล่งน่ะใบเท่าไหร่ เพิ่นบอกว่า 1,200 โล่งไม่อัดนะคะ คนละ100 200แล้วแต่นะจ๊ะ การทำบุญไม่จำเป็นต้องทำเยอะ ทำคนละนิดคนละหน่อย เฮ็ดใหญ่เฮาเดือดร้อนนะคะ ด้วยตัวแม่น้อยเองก็บ่ได้บริจาคเยอะนะคะ บริจาคเท่าที่ตัวเองไหวนะคะ การทำบุญแล้วถ้าหากทำให้เราเดือดร้อน มันไม่ได้บุญ มันจะได้บาป ทักข้อความส่วนตัวแม่น้อยมาเลยนะจ๊ะ มื้อเช้าก็มีคนทักมาอยู่นะคะ เพิ่นอยู่ฟินแลนด์นะคะ แม่น้อยก็ให้รายละเอียดเพิ่นไปแล้ว ส่วน พี่น้องที่อยู่ฝรั่งเศสก็ทักมาแล้วนะคะ ก็ให้รายละเอียดแล้วนะคะ เมื่อเสร็จสรรพทุกอย่างแล้วก็ จะนำประกาศ บอกทางด้านเฟซนะคะว่า เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ มีใครบ้าง เมื่อส่งไปแล้ว เพื่อนดำเนินการให้เสร็จแม่น้อยก็จะนำมานำรูปหรือวิดีโอคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ถึงแน่นอนนะคะ ถึงสมาคมแน่นอน ถึงมูลนิธิที่เราตั้งใจอยากจะทำจริงๆ เพราะมูลนิธินี่มันมีตั้งแต่สมัยแม่น้อยอยู่แล้ว คือว่าไงมากกับจือได้ก็ว่าเขามีโหลดเพราะว่าแม่น้อยก็ ครอบครัวแม่น้อยก็อยู่ในมูลนิธินี่นำนะคะ เพิ่นก็อยู่ในชมรมคนจีน ของอำเภอบ้านแม่น้อยนำนะคะครอบครัวแม่น้อย ก็ถือก็ว่าได้สำนึกรักบ้านเกิด ไปนำ การเฮ็ดบุญถ้าเราตั้งใจไปแล้วเนี่ยเฮ็ดอยู่ไสก็ได้บุญจ้ะ มันอยู่ที่ตอนเราบริจาคเงินจิตใจเราบริสุทธิ์ในตอนนั้นก็ ถือว่าเราได้บุญแล้วนะคะ ส่วนการเป็นสะพานบุญของแม่น้อย ไว้ใจได้ บ่มีเขาพกเขาห่อค่ะ รายละเอียดเขียนบอกทุกอย่าง เฮ็ดมาแล้ว ว่ามันเพิ่งเฮ็ดนะคะ ทำมาตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ได้ทำ YouTube แล้วนะคะที่ว่าพาพี่น้องคนไทยอยู่นี่เฮ็ดบุญก็เฮ็ดกันมาหลายแล้ว เฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดคือเอาความสะดวกและความเหมาะสมในแต่ละช่วง มันก็จะเฮ็ดไปน้องๆนุ่งๆพี่ๆหลายๆคนก็ช่วยเหลือมา ทีละนิดละหน่อย ครั้งนี้ได้เยอะครั้งนู้นได้น้อยก็บ่เป็นหยัง100 200ก็เป็นบุญค่ะ พอเขามีจิตต่อใจที่เขาจะอยากเฮ็ดแล้ว มันบ่ได้สำคัญเลยนะคะว่าเป็นเงินเท่าไหร่ เจ้าหน่อยคอยหลาย ซอยๆกันไป เฮ็ดบุญเฮ็ดคนเดียว เฮาก็บ่มีเพื่อนฝูงและบริวารบ่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า ถ้าเฮาเฮ็ดบุญเฮาบอกพี่บอกน้อง พี่น้องมาเฮ็ดนำกัน เฮาก็สิได้บุญ ได้บริวาร เป็นจุ่มเป็นโงนไปไสก็เป็นจุ่มเป็นโงนไปนำกัน เนาะ นี่ก็เป็นความเชื่อทางพุทธศาสนาของแม่ไหย่น้อยนะคะ ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย เดี๋ยวมันก็เป็น เขาเอิ้นหยังอ่ะ เดี๋ยวมันก็เป็นผลสำเร็จขึ้นมาเอง มื้อนี้กินสองปีก เหลือสองปีกนะคะ ข้าวเหนียวหมดเคิ่งติบ พอแล้วค่ะ พ่อใหญ่อาบน้ำแล้วแล้ว แม่น้อยเตรียมตัวที่จะไปธุระข้างนอกกับพ่อใหญ่ จะใช้เวลาในช่วงนี้พับคลิปกินให้พี่น้องก่อน ก่อนที่จะออกไปนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจร้านนวด อยากเป็นเจ้าของ ติดต่อกันเองนะคะ ที่เฟซบุ๊ก ส่วนใผที่อยากจะร่วมทำบุญกับแม่ไหย่น้อย ในเฟซบุ๊ก ที่เป็นสมาชิกแม่ไหย่น้อยในเฟซบุ๊กอยู่ ส่งข้อความส่วนตัวหาแม่ไหย่น้อยได้เลยนะคะ เพราะว่าวันที่ 5 แม่ไหย่น้อยก็จะหยุดทำการรับเงินนะคะ เพราะว่าจะได้นับเงินว่าทั้งหมดเป็นเท่าใด แล้วก็จะได้ส่งให้หมู่ หมู่ก็จะได้ดำเนินการต่อ ให้มันทันก่อนวันเกิดของแม่ไหย่น้อยนะจ๊ะเนาะ แม่ใหญ่เกิดวันที่ 19 ธันวานะคะ อยากทำให้มันเสร็จก่อนวันเกิดนะคะ จั่งใดก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องที่อยากร่วมทำบุญ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ขอบคุณด้วยใจจ้า ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะจุ๊บๆ